I sometimes lie awake.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับวันนี้ไว้บริการนะครับวันพุธที่ 22 เดือนรอมฎอนฮิจเราะห์ศักราช 1434 นะครับหรือวันที่ 31 กรกฎาคม 2556 วันนี้ดูรี 12:30 น.นะครับอัสรี 15:41 น.มักริบ 18:47 น.แล้วก็อิชะ 19:58 น.นะครับเป็นเวลาในกรุงเทพนะครับแล้วก็บริเวณใกล้เคียงนะครับครับวันนี้นะครับเวลาดีนะครับไว้บริการพี่น้องสามารถจะประชาสัมพันธ์นะครับข่าวคราวต่างๆนะครับของงานมัสยิดหรือโรงเรียนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 02 735 4935 นะครับเมื่อสักครู่นะครับเห็นสปอตนะครับผู้ใหญ่ใจดีออกมาพูดคุยนะครับชวนเชิญนะครับให้ไปร่วมงานนะครับวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคมนี้นะครับเด็กยากไร้กับผู้ใหญ่ใจดีนะครับเริ่มตั้งแต่ 11 นาฬิกานะครับมีการลงทะเบียนเด็กยากไร้นะครับแล้วก็หลังละหมาดดุรีนะครับก็มีกิจกรรมมากมายทีเดียวครับยามาอาคิดนะครับตะลุยแดนผู้ศรัทธารวมทั้งกิจกรรมของ พี่น้องบายินุนด้วยนะครับมาร่วมทำกิจกรรมด้วยนะครับมีการประดิษฐ์นะครับการ์ดวันอีดนะครับมีฐานของเกมนะครับแล้วก็ยังมีซุ้มนิทานนะครับจากทีมตะลุยแดนผู้ศรัทธานะครับฐานประดิษฐ์นะครับและเกมนี้ของยามาอาคิดนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับฐานดูดดมดาวนะครับจากทีมพี่น้องบายินุนนะครับก็ชวนเชิญนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับมามอบรางวัลให้กับเด็กยากไร้นะครับเพราะไว้ช็อปเราจัดของนะครับสินค้าต่างๆไปบริการพี่น้องด้วยนะครับรวมทั้งพี่น้องสมาชิกด้วยนะครับเพื่อที่จะซื้อสินค้านะครับเป็นของฮะดียะห์นะครับให้กับเด็กยากไร้นะครับในวันนั้นด้วยนะครับครับสำหรับ พูดถึงเด็กยากไร้นะครับคราวนี้นะครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับเพราะว่ามีพี่น้องจากนะครับโรงเรียนพัฒนศาสตร์วิทยาท่าแรงนะครับมาด้วยกันอีก3ท่านทีเดียวครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับนี่อิหมัมมุฮัมมัดนะครับม่วงอุมิงนะครับแล้วก็น้องอานนท์ทิพยอนะครับแล้วก็คุณสราวุธนาคชูวงศ์น้องสราวุธนาคชูวงศ์นะครับ ครับก็เริ่มจากอิหมัมก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าอิหมัมนี่ถือเป็น ผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับของโรงเรียนพัฒนา ศาสตร์วิทยาท่าแรงนะครับได้ข่าวว่าจะมีงานนะครับแล้วก็มีข้อมูลอะไรบ้างครับอิหมัม
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับขอความสุขความจำเริญจงประสบกับท่านผู้ชมและก็ผู้สนับสนุนไวชาแนลทุกท่าน
ครับ
ผมมูฮัมหมัดม่วงอุมิงนะครับในฐานะเป็นครูศาสนาด้วยแล้วก็อยู่ในบอร์ดบริหารของโรงเรียน พัฒนศาสตร์ซึ่งโรงเรียนพัฒนศาสตร์เป็นโรงเรียนที่ สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมเกี่ยวกับการเรียนวิชาภาคศาสนาเป็นหลักนะครับแล้วก็ มีภาควิชาสามัญนั่นก็คือบูรณาการศาสนาและก็สามัญ และก็ที่สำคัญที่สุดนะครับโรงเรียนของเราก็เป็นโรงเรียนที่รับเด็กยากจนอนาถาเด็กกำพร้าก็มีนะครับมากมายที่อยู่ในโรงเรียนของเรา
อืม ครับ ครับ เข้ากับเรื่องราวที่พูดถึงเมื่อสักครู่เลยนะฮะ
ครับผม <laughs> แล้วก็โรงเรียนของเราเนี่ยนะครับก็มีเด็กหอด้วยมีเด็กทั้งเด็กหอชายและเด็กหอหญิง
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้เด็กหอหญิงก็อาศัยอยู่บนตึกบนอาคารเรียนพอดี
คือไม่มีที่พักอาศัยที่เป็นส่วนตัวของมุสลิมะเด็กนักเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับไม่มี
ต้องอาศัยอยู่ชั้นบนของอาคารเรียน
ชั้นบนของอาคารเรียนนะครับ
ครับคราวนี้คืองานครั้งนี้ตั้งใจที่จะก่อสร้างใช่ไหมครับเพื่อหารายได้
ก่อสร้างครับก่อสร้างหอพักหญิงให้กันให้นักเรียนหญิงของเรา
ครับ อ๋อครับ
ก็จริงๆนักเรียนหญิงของเราก็ณจุดเนี้ยตอนนี้ก็บางครั้งก็ไปเช่าบ้านอยู่ข้างๆข้างๆอาคารเรียน
ครับ ครับ
ซึ่งอาจจะไม่สะดวกเพราะฉะนั้น
ครับ
โรงเรียนของเราเนี่ยก็ต้องการที่จะสร้างหอพักมาเพื่อที่จะเป็นแหล่งให้กับเป็นสถานที่ให้กับนักเรียนหญิงได้อาศัย
ครับ ครับสำคัญทีเดียวนะฮะ
และนัก สำคัญที่สุดและที่สำคัญที่สุดก็คือนักเรียนหญิงเนี่ยเราก็จะจัดระบบในการที่จะพัฒนาเด็กผู้หญิงของเราเป็นเด็กผู้หญิงที่คุณมีคุณภาพแล้วก็จะได้เป็นอะไรนะครับเป็นอุมมะเป็นแม่ของลูกที่ดีต่อไปเพื่อพัฒนาเยาวชนของเราต่อไปนี่คือเป้าหมายของเรานะครับ
ครับ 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 ครับ
นี่คือเป้าหมายของโรงเรียนแล้วโรงเรียนเราก็มีครูสอนศาสนาไม่ว่าจะไปจบจากซาอุดีมาดีนะห์จากไคโรแล้วก็จากตูนิเซียแล้วก็อีกหลายประเทศ
ครับ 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 ก็มีความรู้ที่อินชาอัลลอฮ์นะครับพร้อมที่จะให้กับเยาวชนของเรานะครับ
นะครับ ครับผมครับผม
ครับทีนี้งานจะมีขึ้นในวันที่เท่าไหร่ครับอิหม่าม
ในวันเสาร์ที่ 24 นะครับสิงหาคมนี้นะครับซึ่งที่
ครับ
เป็นงานจัดเพื่อที่จะสร้างอาคารหอพักให้กับนักศึกษาผู้หญิงของเราแล้วก็เป้าหมายให้นักศึกษาผู้หญิงของเราเนี่ยเป็นคุณแม่ที่ดีต่อไปในอนาคต
ครับ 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 พี่น้องที่สนใจนะครับที่ไม่มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปนะครับแต่อยากมีส่วนร่วมนะครับ
นะครับ
จะทำอย่างไรได้บ้างครับมีเลขบัญชีหรืออะไรที่จะโอนไหมครับ
มีเลขบัญชีนะครับเดี๋ยวจะให้ น้องนะครับ ได้
ได้แจ้งทีหนึ่งนะครับ
บอกแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะครับ
ครับผมถ้างั้นเดี๋ยวสักครู่แล้วกันนะครับจริงๆอยากให้บอกเลยเผื่อพี่น้องที่ดูอยู่สนใจช่วยแจ้งกันนั้นครับ
ลองบอกอะไรนะครับ
ครับเลข
น้องสราวุธ
ที่บัญชีนะครับ
ครับ
358อภัยนะครับธนาคารอิสลามสาขาเพชรบุรีนะครับชื่อบัญชีโรงเรียนพัฒนศาสตร์วิทยาท่าแร้งนะครับเลขที่บัญชี 3581108 488ครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ 3581
1084ครับ
108
1084ครับ
1084 นะครับ ธนาคารอิสลามนะครับแห่งประเทศไทยนะครับ 3581 1084 ถูกไหมครับ
8 แล้วก็88ครับ
และ 88เอาใหม่ครับมีขึ้นมาแล้วครับ
ข้างหลัง
108 488 นะครับโอเคครับเพราะงั้นพี่น้องที่ดูอยู่สามารถที่จะโอนเงินนะครับช่วยเหลือสนับสนุนนะครับการสร้างหอพักนะครับของ
ครับ
มุสลิมะก็คือเด็กนักเรียนหญิงนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งจะได้เป็นสัดส่วนและส่วนตัวนะครับก็เป็นอะไรที่น่าจะ
ครับ
สนับสนุนกันทีเดียวนะครับ
นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือในหวังผลระยะไกลก็คือเด็กพวกนี้ก็จะไปพัฒนาเยาวชนแล้วก็สังคมมุสลิมให้เจริญก้าวหน้าต่อไปครับอินชาอัลลอฮ์
ครับ ครับ ครับฮัมดุลิลละครับทีนี้อิหมัมไม่ได้มาคนเดียวนะครับก็ยังมีนะครับ คุณอานนท์ทิพยอน้องอานนท์แล้วกันนะครับทิพยอนะครับก็ได้ข่าวว่าเป็นความภูมิใจคนหนึ่งของทางโรงเรียนนะครับวันนี้จะมาบอกเล่าเรื่องราวอะไรครับ
ครับของ ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์วันนี้ผม
เรื่อง
มีเรื่องจะมานำเสนอเกี่ยวกับการเสียสละของซอฮาบะห์ครับ
ครับ
เชิญครับ
ได้เลยครับ
พูดเลยครับพูดได้เลยครับ
สบายๆครับ
ใน วิชาผมได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์มาผมก็ชอบวิชาประวัติศาสตร์ผมได้เรียนมาจากท่านอาจารย์เกี่ยวกับซอฮาบะห์ท่านนี้
ครับ
และเป็นซอฮาบะห์ที่ผมชอบมาก
ครับ
ก็คือว่าในสมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น สภาพของมุสลิมโดยทั่วไปแล้วมีแต่ความยากจนข้นแค้นอย่างมาก ไม่มีเงินทองพอที่จะซื้ออาหารมารับประทาน บ้าน ก็เป็นกระต๊อบเล็กๆที่ว่าจะพังแลไม่พังแล วันหนึ่งขณะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังนั่งคุยกับบรรดาซอฮาบะห์อยู่นั้นก็ได้มีชายยากจนข้นแค้นผู้หนึ่งได้เดินทางผ่านมา ชายยากจนผู้นั้นก็เห็นท่านนบี เขาหวังว่าจะได้ รับประทานจะได้ขออาหารจากท่านนบีนั้นสักมื้อหนึ่ง ปรากฏว่าเขาก็เข้าไปทักทายสลามแก่ท่านนบีและก็ขออาหารกิน และทีนี้ท่านนบีในครอบครัวท่านนบีนั้นในบ้านของท่านนบีนั้นไม่มีอาหารอะไรเหลืออยู่เลย และท่านนบีก็ได้กะถามบรรดาซอฮาบะห์ว่ามีใครจะพาชายผู้นี้ไปเลี้ยงอาหารบ้างไหม สักพักหนึ่งก็ได้มี ผู้หนึ่งเสนอตัวออกมาผู้นั้นคืออบูตอลฮะอบูตอลฮะเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีได้เสนอตัวออกมาว่า โอรอซูลฉันจะเป็นคน พาเขาไปเรียนไปรับประทานอาหารเย็นที่บ้านฉันเอง หลังจากนั้น ทั้งสองคนนี้ก็ขอตัวลาจากบ้านของท่านรอซูลกลับมายังที่บ้านของอบูตอลฮะเมื่อกลับมาถึงบ้านของอบูตอลฮะภรรยาของอบูตอลฮะก็ทราบข่าวว่าจะมีแขกมาพักที่บ้าน ภรรยาก็ไม่สบายใจ จึงถามอบูตอลจึง พูดกับอบูตอลฮะว่าเราจะทำอย่างไรกันดีอบูตอลฮะก็ถามว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือภรรยาของฉันแต่ภรรยาของอบูตอลฮะก็กล่าวว่าฉันยินดีที่จะทำอาหารเลี้ยงท่านกับแขกของท่านทั้งสองแต่ว่าในตอนนี้ในบ้านของเรานั้น อาหารมีแค่เพียงพอสำหรับลูกๆของเราเท่านั้น นี่เป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับครอบครัวของเราอบูตอลฮะก็คิดหนักอบูตอลฮะก็นั่งคิดอยู่สักพักหนึ่งอบูตอลฮะก็ คิดขึ้นมาว่าฉะนั้นเอาอย่างนี้เราจะเอาลูกๆของเรานั้นเข้านอนกันให้หมดทุกคนหลังจากนั้นอบูตอลฮะก็สั่งให้ภรรยานั้นเอาลูกๆเข้านอนและสั่งให้ภรรยาไปเตรียมอาหารไว้สำหรับต้อนรับแขกและภรรยาก็ได้ไปเตรียมอาหารต้อนรับแขกและก็ได้เชิญแขกมานั่งรับประทานอาหารอยู่ด้วย ภรรยาของอบูตอลฮะก็ได้กล่าวกับอบูตอลฮะว่า เราน่าที่จะ รีแสง เราที่จะทำไฟหรือปรับแสงสว่างให้ลดน้อยลงเพราะมันไม่จำเป็นมากอบูตอลฮะก็พอใจอบูตอลฮะบอกว่า อัลลอฮ์นั้นได้ให้ปฏิภาณไหวพริบเกี่ยวกับให้กับภรรยาของฉันนี่ดีเหลือเกินอบูตอลฮะยิ้ม หลังจากนั้นภรรยาของอบูตอลฮะก็ได้ทำการรีตะเกียงแสงไฟให้ลดลงเพื่อที่จะให้แขกนั้นมองเห็นอาหารที่อยู่ด้านหน้าของแขกเท่านั้นส่วนจะมองไม่ค่อยเห็น ฝ่ายภรรยาของอบูตอลฮะกับอบูตอลฮะ หลังจากนั้นแขกก็ได้นั่งรับประทานอาหารส่วนภรรยาของอบูตอลฮะกับอบูตอลฮะนั้นก็ได้รับประทานอาหารอยู่ด้วย แต่ว่า ในคืนนั้นมีบุคคลเพียงคนเดียวที่ได้รับประทานอาหารก็คือแขกส่วนอบูตอลฮะกับภรรยานั้นเล่นละครตบตาด้วยกับการเชิงกับการแกล้ง หยิบอาหารขึ้นมาใส่ปากแล้วก็ ทำกินเหมือนกับ ตบตาแขกว่าให้แขกเชื่ออย่างสนิทใจว่าเขานั้นได้นั่งร่วมวงรับประทานอาหารกับเจ้าของบ้านของเขา กับเจ้าของบ้าน กับเจ้าภาพ หลังจากนั้นไม่กี่วันต่อมาท่านรอซูลุลลอฮ์ หลังจากนั้นไม่กี่วันต่อมาอบูตอลฮะก็ได้ไปเยี่ยมท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ได้ทักทายอบูตอลฮะอย่างอบอุ่น หลังจากนั้นท่านรอซูลก็กล่าวว่า อัลลอฮ์นั้นได้ทรงพอพระทัยกับการกระทำของอบูตอลฮะเมื่อคืนก่อน ซึ่งเป็นการเสียสละให้บุคคลอื่น ทำให้อัลลอฮ์พึงพอใจฉะนั้น เราจะต้องฉะนั้นซอฮาบะห์ของท่านนบีนั้นมีการเสียสละเป็นอย่างมากเสียสละ สิ่งหนึ่งซึ่งที่ตัวเองยังมีความต้องการอยู่ก็ตาม นี่ก็เป็นการเสียสละของบรรดาซอฮาบะห์ที่ผมนำเสนอในวันนี้
ครับก็เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งนะครับเรื่องราวดีๆของท่านนบีและซอฮาบะห์นะครับ
ใช่ครับ
แล้วเดือนนี้เดือนรอมฎอนนะครับได้ฟังเรื่องราวดีๆอย่างนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับแล้วพี่น้องก็พิจารณานะครับเพราะว่า
ใช่ใช่
ถ้าเห็นซอฮาบะห์และนบีเนี่ยเรื่องอาหารการกินการเป็นอยู่เนี่ยนะครับ
อืม
ก็อย่างที่น้อง อานนท์เล่าให้ฟังนะครับทีนี้เราเนี่ยนะครับ เย็นนี้จะทานอะไรจะละศีลอดด้วยอะไรนะครับเราก็พิจารณากันนะครับเพราะว่าทานให้หมดนะครับอย่าให้เหลือแล้วก็ให้ประหยัดนะครับแล้วก็ให้สมกับที่
ประหยัดแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อืม
ครับแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วยนะครับเหมือนอย่างที่อบูตัลฮะนะครับดูแล
อาแขก
แขกอย่างดีเลยนะครับโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้ทานนะครับ
ของ ของท่านอืม ครับครับ
ครับสำหรับน้องอีกคนหนึ่งนะครับน้องสราวุธนาคชูวงศ์ก็เป็น ความภูมิใจคนหนึ่งของโรงเรียนนะครับวันนี้จะมานำเสนออะไรครับ
ก็จะมา บอกรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับโรงเรียนครับ
ครับเชิญเลยครับ
ครับโรงเรียนพัฒนาศาสตร์วิทยาท่าแร้งของเรานะครับอยู่ในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษาเพชรประถมศึกษาเพชรบุรีเขต1นะครับมีเนื้อที่3ไร่18ตารางวานะครับเป็นโรงเรียนเอกชนการกุศลประเภทบูรณาการศาสนาควบคู่สามัญนะครับแต่ว่ามีการเน้นศาสนาอิสลามมากกว่านะครับและมีการเรียนการสอนหลังเวลาซุบฮีและหลังละหมาดมักริบนะครับสำหรับนักเรียนหอพักนักเรียนหญิงและหอพักนักเรียนชายนะครับ ในส่วนของนักเรียนหอพักนะครับจะมีครูดูแลในส่วนนี้ตลอดเวลานะครับในส่วนของวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมีการจัดการเรียนการสอนพิเศษแก่นักเรียนหอพักนักเรียนหญิงและหอพักนักเรียนชายเช่นเดียวกันครับ ในปัจจุบันนะครับโรงเรียนพัฒนาศาสตร์วิทยาท่าแร้งของเรานะครับมีนักเรียนทั้งหมด152คนนะครับเป็นในส่วนของนักเรียนชายจำนวนกว่า80คนและนักเรียนหญิงนะครับจำนวน72คนครับ ในส่วนของนักเรียนหอพักนะครับมีทั้งหมด52คนนะครับเป็นนักเรียนหญิงจำนวน26คนและเช่นเดียวกันครับนักเรียนชายจำนวน26คนครับ จำนวนบุคลากรครูทั้งหมดนะครับมี15คนครับเป็นครูสอนศาสนาจำนวน6คนและครูสอนวิชาการสามัญจำนวน9คนครับ ซึ่งโรงเรียนพัฒนาศาสตร์วิทยาท่าแร้งของเรานะครับก็จะมีการจัดงานขึ้นในวันที่24สิงหาคมนี้นะครับ ก็วัตถุประสงค์ก็เพื่อหาทุนสร้างอาคารหอพักนักเรียนหญิงของเรานะครับซึ่งปัจจุบันนักเรียนหญิงของเรานะครับก็พักอยู่ในส่วนของ อาคารชั้น3นะครับซึ่งก็เกิดมีความแออัดมากแล้วก็ไม่มีความสะดวกแก่นักเรียนหญิงนะครับจึงเป็นสาเหตุให้จัดงานนี้ขึ้นเพื่อหาทุนมาสร้างส่วนของให้ในส่วนของหอพักนักเรียนหญิงนะครับ ในส่วนของงบประมาณนะครับก็ มีจำนวนทั้งสิ้น 2,458,299 บาทนะครับ ก็ร่วมบริจาคสมทบทุนในการก่อสร้างอาคารหอพักนักเรียนหญิงได้นะครับที่ธนาคารอิสลามสาขาเพชรบุรีชื่อบัญชีนะครับโรงเรียนพัฒนศาสตร์วิทยาท่าแร้งครับเลขบัญชีนะครับ 3581108488 ครับ
ครับก็ทำด้วยแล้วนะครับพี่น้องก็ช่วยสนับสนุนกันนะครับพี่น้องที่มีบุตรนะครับที่โดยเฉพาะมีบุตรสาวนะครับก็คงจะรู้ถึงความจำเป็นนะครับที่ควรจะมีส่วนตัวนะครับที่พักแล้วก็
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ส่วนต่างๆของมุสลิมะเนี่ยนะครับเป็นส่วนตัวก็สนับสนุนกันได้นะครับ
ครับครับ
ครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับเวลามีไม่มากแล้วนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ข่าวเพิ่มเติมแล้วกันนะครับก็วันที่เสาร์ที่3สิงหาคมนะครับมูลนิธิดารุสลามนะครับก็เชิญร่วมงานนะครับดารุสลามสัมพันธ์นะครับครั้งที่22นะครับก็ที่อาคารมูลนิธิดารุสลามเขตหนองจอกกรุงเทพนะครับตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกานะครับมีการออกร้านค้าต่างๆนะครับและมีไว้ช็อปไว้พี่น้องช้อปปิ้งกันด้วยนะครับสำหรับเพื่อจะเตรียมตัวนะครับในวันอีดนะครับซื้อสินค้าไว้ช็อปได้นะครับครับแล้วก็อีกงานหนึ่งนะครับวันเดียวกันวันที่3สิงหาคมนะครับวันรวมน้ำใจสู่ครอบครัวเด็กกำพร้าและหญิงม่ายนะครับครั้งที่9มัสยิดซาฟีอีมาเรียมนะครับพระประแดงนะครับเวลา 16 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะครับ มีการละศีลอดนะครับมีร้านค้าร้านอาหารต่างๆนะครับแล้วก็มีละหมาดนะครับละหมาดร่วมกันด้วยนะครับก็เชิญชวนพี่น้องทั้งสองงานเลยนะครับ ครับแล้วก็ มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะครับพูดถึงวันอีดอีดินฟิตรีนะครับก็มีพี่น้องฝากมานะครับสำหรับปีนี้นะครับทาง นครยะลานะครับอีดินฟิตรีจะลงสันติภาพนะครับเชิญร่วมละหมาดอีดินฟิตรีนะครับณสนามศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลานะครับเวลา 7:30 นนะครับก็คือ 7:30 น.นะครับคุตบะห์โดยอาจารย์มัสลันมาหามะนะครับในหัวข้อรอมฎอนสันติภาพสังคมสันตินะครับจัดโดยเครือข่ายองค์กรมุสลิมมัสยิดและชุมชนยะลานะครับครับถัดไปนะครับวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคมนะครับเมื่อสักครู่ก่อนขึ้นรายการก็มีพูดถึงแล้วนะครับก็เป็นวันของเด็กยากไร้นะครับและผู้ใหญ่ใจดีนะครับครับก็เชิญชวนพี่น้องนะครับที่บ้านชายคลองนะครับเปียมนะซอยมิสทีนนะครับลาดบัวขาวนะครับมาไม่ถูกถามทางนะครับ 0814231373 นะครับแล้วก็เลยไปอีกนิดนึงนะครับเป็นงานวันอิกรอมนะครับเป็นจุดเปลี่ยนที่จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนนะครับฟังสุนทรพจน์นะครับการเสวนาและการบรรยายนะครับเสาร์ที่ 17 สิงหาคมนะครับณมัสยิดดารุนมุตตะกีนนะครับเกาะกลางอ่อนนุช53นะครับมีนะครับอาจารย์มุตตฟาอยู่เป็นสุขนะครับกับหัวข้อเราจะพาครอบครัวไปสวรรค์ได้อย่างไรนะครับการละหมาดและการคุมฮิญาบสำคัญอย่างไรนะครับโดยอาจารย์ซิดดิกมุฮัมมัดซาอิดนะครับอาจารย์ยูซุฟพงกาวีและเชคริดออัมัสมดีนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับมี และเมื่อไหร่จะเตาบัตตัวนะครับเป็นการสนทนากันโดยคุณโตซิลิฟูลหรือคุณฟิดดาวสทายิ่งนะครับและอาจารย์ซอดิกินอับดุลบารีนะครับอันนี้ จัดโดยนะครับคณะกรรมการมัสยิดดารุนมุตตะกีนร่วมกับกลุ่มอิกรอมนะครับวันที่ 17 สิงหาคมครับครับคราวนี้ก่อนจะจบนะครับให้อิหมัมได้ฝากอะไรนิดนึงนะครับ
ครับก็ท่านผู้ชมที่รักเคารพทุกท่านครับก็ขอ เชิญร่วมงาน รวมน้ำใจสร้างหอพักหญิงของพัฒนศาสตร์วิทยาเพชรบุรีนะครับซึ่งก็มีคณาจารย์
ครับ
มาบรรยายอย่างมากมายพร้อมทั้งเปิดใจฟิรดาวศรัทธายิ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญ
ครับ มีด้วยนะครับ
ก็มีทีมงาน
ครับ
ละครของชุดพิเศษของ White Channel นะครับไปแสดงนะครับไป
ครับ
นำเสนอผลงานนะครับที่ยิ่งใหญ่ในคืนนั้นก็มีคุณฟิรดาวศรัทธายิ่งแล้วก็มีละครของ
ครับ
White Channel ด้วยนะครับก็ขอน้อมเรียนเชิญนะครับ
ครับ ครับ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมงานแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเป็นกำลังใจสนับสนุน
สนับสนุน ครับ
สร้างหอพักให้งานนี้ประสบความสำเร็จด้วยครับ
ครับวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคมนะครับงานสายสัมพันธ์พัฒนศาสตร์วิทยาท่าแรงนะครับครั้งที่
อ่าครับ
5 หาทุนนะครับเพื่อก่อสร้างนะครับหอพักนักเรียนหญิงนะครับและกิจกรรมของโรงเรียนนะครับเชิญพี่น้องนะครับมีบังโตฟิตดาวของเราร่วมงานนะครับรวมทั้งทีมละคร
อ่า
นะครับจาก White Channel ด้วยนะครับพี่น้องที่อยู่บริเวณใกล้เคียงตื่นเต้นกันละนะครับชาลอครับสำหรับวันนี้นะครับไว้บริการก็เวลาหมดเพราะหมดเวลานะครับ
ตื่นเต้นครับครับ
ผมนะครับแล้วก็อิหมัมนะครับแล้วก็น้อง
ครับ
อานนท์ครับผม
อานนท์นะครับน้องสราวุธนะครับก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ
อ่าครับ
ครับวันที่เสาร์ที่ 24 สิงหาคมนะครับฝากไว้ทีนะครับเจอกันชาลอครับ
ครับ ครับ
ยังมีเวลานะครับโอเคนะครับงั้นขออีกนิดนึงแล้วกันนะครับพอดีตอนแรกคิดว่าเวลาหมดนะครับก็เล่ากิจกรรมให้ฟังเลยนะครับพี่น้องจะได้ทราบนะครับ
อ่าครับ คือ กิจกรรมในงานก็มีอย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับมีการบรรยายโดยคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิของ
ครับ
ทีมหนึ่งนะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องของคุณฟิรดาวแล้วก็ละคร
ครับ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพื่อที่จะมา สร้างงานขึ้นมาใหม่นั่นก็คือสร้างหอพักแล้วก็หอพักอยากจะย้ำตรงนี้นิดนึงนั่นก็คือว่าหอพักเนี่ยเป็นตัวซึ่งที่จะเป็นแหล่งเป็นสถานที่ในหอพักนี่ก็จะมี ห้องละมีที่ละหมาดนะครับแล้วก็มีสถานที่อบรมกับนักเรียนหญิงของเราที่อยู่ในนั้น
ครับ ครับ
มีห้องเรียนอาจจะแยก
ห้องน้ำที่สำคัญนะครับ
ห้องน้ำแล้วก็มีการแยกในการเรียนหลังละหมาดมักริบก็ดีหลังซุบฮีก็เรียนในหอพักด้วย
มุสลิมะก็จะได้อยู่เป็นสัดส่วนนะครับ
เป็นสัดส่วนแล้วก็เรียนอย่างมีความสุขแล้วก็พัฒนาที่ต้องการที่จะพัฒนาให้
อืม ครับ
เด็กๆพวกนั้นเป็นเด็กที่มีคุณภาพแล้วก็รังสรรค์งานดีๆแล้วก็สร้างบุตรหลาน
ครับ ครับ
ซึ่งที่จะให้ต้องการให้มุสลิมของเราเป็นมุสลิมซึ่งมีคุณภาพต่อไปนั่นเอง
ครับ
นะครับ
ครับก็ขอให้น้องอานนท์และน้องสราวุธนะครับก็พูดถึงครั้งนี้คนละนิดหน่อยนะครับเวลา
อ่า
ยังพอมีนะครับ
ที่ มีอะไรพูดเลยครับ
เชิญชวนเชิญชวน
เชิญชวนมาร่วมงานนะครับ
ครับผม
ครับเชิญชวน
ก็ขอเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับมาทำการร่วมงาน โรงเรียนพัฒนาศาสตร์วิทยาท่าแรงวันที่เท่าไหร่ครับ
ครับ วันที่
24 ครับ
24 สิงหาคม
24 สิงหาคมครับ
พ.ศ. 2556 ครับผม
56ครับน้องสราวุธมั่งครับ
เขาก็ ขอเชิญพี่น้องนะครับร่วมงานในวันที่ 24 ของเรานะครับเพื่อสมทบทุนสร้างอาคารหอพักให้กับนักเรียนหญิงของเราครับ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับพี่น้องสามารถที่จะบริจาคในช่วงเดือนรอมฎอนนี้ได้เลยนะครับแล้วไปร่วมงานกันนะครับในวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคมวางแผนดีๆนะครับได้ไปเที่ยวทะเลด้วยพาครอบครัวไปแล้วก็ไปร่วมงานของพัฒนศาสตร์ท่าแรงด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เรื่องราวดีๆก็หมดไปนะครับแต่ว่าอินชาอัลลอฮ์นะครับเราก็ ยังมีโอกาสที่จะได้ทำความดีต่อเนื่องนะครับครับผมแล้วก็ อันหม่ำแล้วก็น้องๆนะครับต้องขอลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
I sometimes lie awake at night.